สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม ZSilver กับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์อีกครั้งหนึ่งลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์แต่ศึกแดงเดือดนั่นเองครับผม เป็น take 2นะครับ take แรกเราทำไปแล้ว แล้ว take นั้นสถานการณ์ยังไม่อัปเดตสักเท่าไหร่ครับ วันนี้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
Number 26, Andrew Robinson.
การอัปเดตที่ผมว่านั่นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทะยานฟ้าขึ้นเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษในรอบ 3 ปี กับอีก 3 เดือนประมาณนี้ครับ ถ้าพูดเป็นเลขสั้นๆก็ 40 เดือนครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยขึ้นจ่าฝูงเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดู line up ของลิเวอร์พูลกันก่อนเลย ลิเวอร์พูลครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับวันนี้ได้มาติสกลับมาลงสู่สนามครับสลัดอาการบาดเจ็บนะลงสู่สนามเจอกับแมนยูในวันนี้ที่แอนฟิลด์แห่งนี้ครับ เราดู line up ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโหแล้วก็จัด line up ที่แบบตัวรุกทั้งหมด 4 คนเลยมาสุดยอดจริงๆครับโซชาวันนี้ น่าจะเอา 3 แต้มกับโรงละครแห่งความฝันแน่นอนครับโอลด์แทรฟฟอร์ดเอ้ยต้องมาล่า 3 แต้มครับถ้าสมมุติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะแมนยูที่ ถ้าสมมติแมนยูนะครับชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แห่งนี้นะครับทางด้านแมนยูก็จะหนีห่างลิเวอร์พูลไปเป็น 6 คะแนนครับ แต่ถ้านัดนี้ลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลก็จะขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนแมนยูครับเพราะว่าลูกได้เสียลิเวอร์พูลดีกว่าแมนยูเป็น หลายเท่าเลย นะครับ ก็มันคือศึกแห่งการชิง จ่าฝูงกันต่อไป แล้วบูรูโน่เล่นกับทางด้าน โอ้โหคาวานี่ตอกส้นกับบูรูโน่ติดทางด้านฟาบิโยครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้กับมาติช ไหลมาที่เกิร์ติสโจนไวนาดุม คืนมาที่เฮนเดอร์สัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันให้กับไวนาดุม คือผมทำครั้งที่ 2 แล้วนะถ้ารวมๆที่เทปเสียไปอันนี้คือครั้งที่ 3 ที่ภาคแดงเดือดนะครับ ผมบอกเลยว่าเดือดจริงๆนะ ครั้งแรกที่เราทำก็ไปย้อนดูกันได้นะครับครั้งที่ 1 นี่เป็นแมนยูชนะอันนี้ครั้งที่ 2 ของแดงเดือดแล้วนะครับที่เราทำเหมือนเทค2นะครับเพราะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน มันน่าจะสนุกสุดมันแน่นอน ถ้าในมุมมองโซชาเอาล่ะแค่1แต้มก็นำลิเวอร์พูลนะครับต่อไปยาวๆนะนำไปจ่าฝูงต่อไปยาวๆแน่นอนครับ บูโน่ไฟแนนซ์ให้มาที่รัชฟอร์ดเข้าขวาครับรัชฟอร์ดหาช่องยิงให้คาวานี่จับหนึ่งจังหวะตอกส้นมาโดยติดไม่ได้ยิงครับเนมันยามาติช โอ้โหทำกันสวยครับแมนยู แล้วเกมสวนกลับของลิเวอร์พูล ฟาบิโยโรเบอร์สันมาที่ไวนาดุม โรเบโตเฟมิโนเปลี่ยนฝั่งมาครับทเวนอาโนพักอกให้กับซาร่า ซาร่ามาที่โจนส์ เอาละครับมาเน่ขวาของมาเน่ยิงไม่ได้หักให้กับไวนาดุมแรงเกินไปครับมา ไวนา ถือว่าไวนาดุมจมูกไวครับแต่มันก็แรงเกินไปครับ สำหรับไวนาดุมไม่ได้ยิงครับ ซาดิโอมาเน่ต้องยกมือขอโทษเพื่อนเลยนะจ๊ะเมื่อกี้โอ้โหต้องขอโทษจริงๆเพื่อน โอ้แล้วแมนยูถ้าเสมอนะครับก็เป็นจ่าฝูงยาวๆไปเหมือนกันครับผม แต่ Head to Head ทั้งสองทีมนี้ครับ บอกเลยว่าเดือดเหมือนกันนะ เดือดเหมือนกันครับแดงเดือด Head to Head ทั้งสองทีมนี้นะครับ ทางด้าน5เกมหลังสุดที่เจอกันนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์แต่ชนะได้แค่1ครั้งครับผม เป็นการชนะในปี 2018 ครับชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดถ้าเล่นในแอนฟิลด์แมนยู ยังไม่ชนะ ลิเวอร์พูลเลยนะครับในเกมฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์แห่งนี้นะครับ2-0นั่นเองครับ ถ้าย้อนกลับไปปีที่แมนยูมาชนะทางด้าน ลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์แห่งนี้ก็ต้องย้อนกลับไปปี 2015 ถึง 2016 นะครับ ย้อนกลับไปนานมากๆ แต่รูปแบบเกมตอนนี้ยังเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่แลกหมัดกับลิเวอร์พูลในเกมฟีฟ่า 21 วาบิซาก้าไหลมาให้กับคาวานี่ คาวานี่รอที่จะจ่ายแต่ต้องคืนที่อารอนวาบิซาก้าครับ ติดจ่ายก็ยังติดผู้เล่นลิเวอร์พูลโอ้โหแต่ลิเวอร์พูลก็จ่ายพลาดกันเองปอป็อกบา ผู้ที่ทำประตูให้กับทางด้านแมนเชสเตอร์แต่เก็บ3แต้มเกมกับเบอร์ลี่ได้นะสำหรับป็อกบา คาวานี่บรูโน่ จะไขว้แต่บอลเข้าทางแมนยูครับป็อกบา ให้มาที่บรูโน่ บรูโน่ไฟแนนซ์มาที่คาวานี่ครับคืนที่บรูโน่ มาซิยาว เสียบอลให้กับลิเวอร์พูล ซาดิโอมาเน่ มาเน่ให้กับฟาบินโญ่ครับ ฟาบินโญ่ต้องคืนที่อาริซงเบเกอร์ เล่นสั้นๆง่ายๆโรย โรเบอร์สันครับ แฮนเดอร์สันยกยาวมาเลยครับแม่ทันไม่ทันซาร่าน่าจะถึงแล้วก็ทันหรือเปล่าซาร่า ไม่ทันครับ โอ้เหมือนจะถึงเหมือนจะทันแต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับผม โอ้โหแฮนเดอร์สันบอกว่าต้องสวิปเปลี่ยนเร็วครับเมื่อกี้ซาร่าวิ่งทำทางมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในฤดูกาลที่แล้วนะครับปี 2019-2020 ครับลิเวอร์พูลชนะแมนยูที่แอนฟิลด์ส่วนในเกมที่ลิเวอร์พูลไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเสมอกัน1-1นั่นเองครับ แต่ครั้งนี้โซชาบอกว่าโซชาร่างทองอ่ะคุมทีมยังไงก็แบบ ยังเถื่อนยังโหดครับ แต่ก็ไม่ได้ถล่มทลายทีมคู่แข่งขนาดนั้นนะครับ ก็ยิงเกมละ 1-0 นะ 1-0 บ้าง 1-0 2-1 ประมาณนี้ครับที่ถล่มทลายก็เจอกันลีดแล้วครับ อู้แล้วดูเข้าทางปืนของโอ้โหไวนาดุมครับไม่มีความไซส์เลยครับแต่ว่ายิงเต็มข้อเลยครับไวนาดุม ดูภาพช้าอีกทีครับนี่ครับไวนาดุมยิงเลียดมาจังหวะนี้มันไม่ติดไซโป้งให้ครับแกไม่ได้วางเท้าปั่นไซครับ โอ้แกวางเท้าแบบยิงพุ่งๆเลยฮะ5 เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชนะ4เสมอแค่1ครับเสมอเกมกับเลสเตอร์ซิตี้ ส่วนลิเวอร์พูลครับไม่ค่อยดีเลยครับ5เกมหลังสุดนะครับ ชนะ2เสมอ2แพ้1ครับ เกม3เกมหลังสุดถ้านับถัดไปนะครับลิเวอร์พูลยังไม่ชนะใครเลยครับเพราะว่าเสมอมา2แพ้มา1ทำให้ทีมแต่ละทีมก็ไล่จี้ลิเวอร์พูลมาและดูโหเกือบเล่นยากครับ ทางด้านดาวิดเดคา พอลิเวอร์พูลไปชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ชนะคริสตัลพาเลซนะฮะเสมอกับเวสต์บอมเสมอกับนิวคาสเซิล นะแล้วก็มาแพ้ทางด้านเซาท์แฮมป์ตันครับ แมนยูนะครับ5เกมหลังสุดก็ชนะลีดยูไนเต็ดนะครับ ชนะ เสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ชนะวูฟชนะแอสตันวิลล่าแล้วก็ชนะเบอร์ลี่ครับ แต่ก็ไม่ได้ชนะแบบขาดลอยขนาดนั้นครับทางด้านแมนยู ก็ต้องมาดูต้องพิสูจน์ว่าของจริงหรือเปล่ากันนัดนี้นะครับทางด้านโซชา พิสูจน์ว่าทีมตัวเองดีพอหรือเปล่ากับการที่จะเป็นจ่าฝูงครับ ซาร่าให้เทรนอาโน โมซาร่าคืนที่เทรนอาโน เทรนต้องคืนซาร่าครับ เล่นกัน2คนพยายามที่หาเหลี่ยมเปิดเนี่ย ยังเปิดไม่ได้ครับเทรนอาโน ซาร่าคืนที่เทรนอาโน เอาละครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้กับซาร่าทดเวลาบาดเจ็บ1นาทีครับซาร่าพลิกสวยครับซาร่าเปิดโค้งเข้ามาติดไบยี่แม็กควายเคลียร์ทิ้งออกมาสุดท้ายผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกัน0-0ทั้ง2ทีมนี้นะครับยังไงก็ตามไปดูครึ่งหลังกันดีกว่าครับว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะครับไปดูครึ่งหลังกันเลยครับผม ยังไงก็ตามนะครับใครที่มาดูถึง ตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับปุ่มแดงๆอยู่ข้างล่างกดติดตามกันได้นะครับผมกดแชร์กันเยอะๆนะครับ รับรองนะครับว่าสนุกสุดมันแน่นอนครับสำหรับช่องเรานะฮะ สถิติครึ่งแรกนะครับก็เคาะออกมาแล้วนะครับ 65% ครับ เป็นของทางด้านลิเวอร์พูลครับโอกาสยิง3ครั้งตรงกรอบ2ครั้งครับเป็นของลิเวอร์พูลครับ 35% การครองบอลของแมนยูในครึ่งแรกนะครับผมและไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถือว่าลิเวอร์พูลมาเอาจริงเอาจังครับอย่าเอา3แต้มแน่นอนครับจะทวงจ่าฝูงคืนฮะถ้าเป็นอย่างนี้ คาวานี่เจอปั๊มมาติชให้ เฟมิโน มองหาครับเฟมิโนเล่นสั้นๆง่ายๆกับทางด้านโรเบอร์สันมาที่ไวนาดุมครับ เฟมิโน เฮนเดอร์สัน จอร์แดนเฮนเดอร์สันมาที่นาบิเกต้าครับโรเบโตเฟมิโนแม่เจอแม็กควายทิมไป ซ้ายมีแรชฟอร์ดคืนที่บรูโน่ชิปให้กับคาวานี่หลุดหรือเปล่าล้ำหน้าครับเอดิสันคาวานี่ พยายามที่จะชนะกับดักล้ำหน้าครับแม่แต่ว่าฟาบินโยเหลือบเห็นแล้วก็วิ่งทะแยงมาเลยครับล้ำเต็มๆครับเข่าขวาของคาวานี่ เหมือนเคอร์ติสโจนจะออกครับแล้วเอาส่งนาบีเกต้าลงมาแทนเคอร์ติสโจนนะฮะ โอ้แล้วบอกเลยว่าเราจะเจอกับแดงเดือดกันจนแบบน่าเบื่อเบื่อเพราะว่าสัปดาห์หน้าผมก็ต้องมานั่งพากย์เกมแดงเดือดครับ ในของ รายการ FA ครับโอ้โห สนุกจริงๆนะแม่อะไรมันจะมันขนาดนั้นครับ คือเหมือนว่านัดล้างแค้นนะแต่ว่าเป็นล้างแค้นบอลถ้วยอย่างเงี้ยถ้าใครแพ้หรือใครเสมอมานะ น่าจะสุดยอดครับในเกมวันนั้นครับในเกม FA ครับรอบ32ทีมสุดท้ายน่าจะรอบนั้นนะ ไม่ใช่รอบ16ทีมนะครับ แฮนเดอร์สันยกมาแต่ว่าติดไบยี่ครับไบยี่ยังทำหน้าที่เซนเตอร์ได้ดีครับ ลงแทนเลนดิเลฟเลย อู้แล้วยกมาเทรนอาโนพลาดแล้วครับแล้วฉกมาได้แรชฟอร์ด ยังไม่ทำเร็วครับลูกเชาะก็พลาดเหมือนกันแต่ว่าเป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ
United coming off the
ไวนาดุมออกครับแล้วเอาเตียโก้ลงมาแทนครับส่วนเนมยามาติดออกแล้วเอาเฟสลงมาแทนครับ เพราะว่าเปลี่ยนแดนกลางทั้งคู่ครับ เฟสก็อาจจะเอาความสดมาวิ่งไล่บอลสักหน่อยฮะ มาติดช้าก็จริงนะครับแต่ว่าดักบอลได้ดีครับ เฟสนี่มีความเร็ว ฮะแล้วก็สกัดบอลได้อย่างแม่นยำครับเข้าเทคได้อย่างดุดัน แฮนเดอร์สันให้มาที่ซาร่าครับซาร่ามาที่เตียโก้โอ้โหเตียโก้มาถึงก็จ่ายพลาดเลยครับเตียโก้ ด้วยอาการบาดเจ็บด้วยโควิดที่เล่นงานเขาช่วงที่มาแรกๆครับ จำได้เลยครับเกมที่มาแรกๆเจอกับทางด้านเชลซีนี่โหเตียโก้เล่นโคตรดีครับ โอ้ยมาซิยาวใช้ความแข็งและความเร็วกระชากครับอันโตนี่มาซิยาวดึงเข้าซ้ายแล้วก็จ่ายให้กับวาบิซาก้าคาวานี่เห็นป๊อกบา จะเปิดทำไม บอลเป็นของลิเวอร์พูลอีกแล้วครับจะเสมอกัน 0-0 หรือเปล่านาทีที่ 70 แล้วครับเร่งยังไงก็แบบว่า คือแบบเป็นมวยถูกคู่จริงๆอ่ะมันแบบ บุกไปบุกมาบุกไปบุกมาไม่ได้ยิงเสียบอลหน้าประตูฝั่งตรงข้ามส่วนกลับเสียบอลหน้าประตูอย่างเงี้ยแล้วก็บุกไปบุกมาอย่างเงี้ย ยังไม่ได้จบสกอร์ดีๆแต่แฮนเดอร์สันบอกไม่ไหวแล้วเว้ยกูยกแล้วล้ำหน้าครับแม่ ซาร่าครับ คราวนี้ซาร่าล้ำหน้าและแฮนเดอร์สันยกโคตรแม่นครับแต่ว่าโอ้โหเสียดายที่ล้ำหน้าไปครับทางด้านโมซาลาห์ เปลี่ยนแล้วครับทางด้าน โอ้เอา วิลเลียมลงมาแทนนั่น ทเวนอาโนครับส่วน แมนยูก็ส่งเมสันกินวูดลงมาแล้วครับ กินวูดแทนมาซิยาวนะครับตำแหน่ง ปีกขวาของเมสันกินวูดครับที่ทำหน้าที่ได้อย่างดี คาวานี่ เห็นบูโรโน่ลูกนี้ล้ำหน้าครับโอ้โหช้าไปนิดนึงครับเอดิสันคาวานี่บูโน่ถึงก็โวยเพื่อนแล้วทำไมจ่ายช้าอย่างนี้ครับ นี่ดูอีกครั้งนี่ครับโอ้โห มาติสครับบอกเลยว่าตอนนั้นมาติสยืนอยู่หลังฟาบินโญ่แต่แกวิ่งมา เพื่อที่จะเช็คล้ำหน้าครับโอ้โหมาติส เปิดโค้งเข้ามาซาร่าพักอกโมซาร่าให้มาวิลเลียม นิโควิลเลียมนะฮะเจ้าหนูดาวรุ่ง เสมอไม่ได้นะครับเสมอลิเวอร์พูลจะยังตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป นะครับ แล้วดูโรเบโตเฟมิโนในกรอบเขตโทษของแมนยูเฟมิโนหาเหลี่ยมเปิดมานาบิเกต้าจับได้แล้วให้มาที่วิลเลียม หาเหลี่ยมที่จะเปิดอยู่ครับ โอ้โหพลิกสวยครับวิลเลียมเปิดโค้งเข้ามาซาร่าไม่ถึงติด วาบิซาก้าแล้วสวนกลับหรือเปล่าแมนยู เฟสให้กับบรูโน่ ไฟแนนซ์บรูโน่ม้วนให้มาที่เฟสมาที่บรูโน่ไฟแนนซ์สวิปมาฝั่งนี้ครับเมสันกินวูดหักเข้ากลางมามีล้มผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับล้มเอง โรเบอร์สัน อาริซงเบเกอร์ ฟามินโยจ่ายมา และจอร์แดนเฮนเดอร์สันเปิดโค้งมาโอ้โหซาร่ายังไม่ออกครับวิลเลียมเข้ากลางมาที่เฮนเดอร์สันมงให้กับทางด้านเตียโก้มงเฉือนมาทางด้านมาเน่ซาดิโอมาเน่ตอกส้นมาโรเบอร์สันครับ เหลี่ยมเปิดมีแต่พลิกก่อนครับโรเบอร์สันยังไม่เปิดโรเบอร์สันล็อกดึงโรเบอร์สันยังไม่เปิดให้มาที่มาเน่เจอปั๊มโดย แมนยูแล้วสวนกลับแล้วครับ โอ้โหแต่สุดท้ายครับก็เจอตัดบอลตรงกลางเหมือน เดิมครับ แต่ถ้าแบ่งแต้มกันไปแมนยูวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วล่ะครับ ทำยังไงก็ได้ครับอย่าให้ลิเวอร์พูลชนะแมนยูก็แค่นั้นครับโซชาที่ต้องทำครับ ทำยังไงก็ได้อย่าให้ลิเวอร์พูลชนะทีมตัวเองครับ เสมอก็ได้ครับเสมอก็ยังอยู่เป็นจ่าฝูงต่อไปแล้วเดี๋ยวดูเมสันกินวูดตบให้กับคาวานี่กระชากครับคาวานี่ไม่จะเสมอหรือเปล่าคาวานี่ปาดมาบรูโน่ได้ยิงแต่ติดเซฟโอ้โห แล้วผู้ตัดสินมองนกหวีดเป่าหมดเวลาหรือเปล่าเรียบร้อยครับเป่ามองนาฬิกาเป่านกหวีดหมดเวลา โอ้โหมองนกหวีดเป่าหมดนาฬิกา <laughs> แบ่งแต้มกันไปครับคนละแต้มก็เสมอกัน0-0อันนี้คือ take 2ครับ take แรกไปดูกันได้ครับ take นั้นมีสกอร์มีคนชนะด้วยแต่ว่าไม่ได้อัปเดตสถานการณ์ที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นจ่าฝูงแต่อันนี้คืออัปเดตสถานการณ์เรียบร้อยแล้วครับยังไงก็ตามนะครับดูไว้นะครับจำลองให้เห็นเฉยๆนะครับแม่ไม่ต้องซีเรียสว่าเกมเสมอของจริงเพราะว่าน่าจะดูเดือดเลือดพล่านแน่นอนครับอย่าลืมไปติดตามของจริงกันด้วยนะครับผมกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับติดตามก็ปุ่มแดงๆ ติดตามก็ปุ่มแดงๆข้างล่างนะครับแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะกดแชร์ลง Facebook กดแชร์ลงกลุ่ม Facebook ให้แฟนๆทั้ง2ทีมได้เห็นกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ see you.